เธอคือใครฉันคือกระชา ทุกคนอีก7 นาทีเดี๋ยวผมไปแล้ว
เพลงรักไม่มี
เพลงรักของใครอ่ะ
เจมีไนน์เหรอ
มีคอร์ดไหมอ่ะ ต้องดูก่อนนะ เพลงรัก ของพี่ปุ๊อัญชลี ก็ดูแป๊บนึงนะ เกือบจะ love love I need somebody to love แล้ว
ไม่ใช่นุ้ยไม่ใช่นุ้ย
คืนนี้ไม่ได้ฟังที่ของตัวเอง เหมือน แต่ไม่รู้ หนุ่ยไม่มาควรร้องนะเพลงรักเจมินาย เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวในเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ใช่ไหมนะ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ และไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ กว่ารักคืออะไร เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหมหากว่าฉันเลือกไม่ได้งั้นก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกันใจมันเผลอไปรักเธอกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวอยากจะขอใจเธอแลกเบอร์ฉันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่หยอกหยอกนะเรื่องจริงนะไม่ใช่คนใจง่ายคุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหวโปรดส่งเธอให้มารักฉันที Love love I need somebody to love ใช่ป่าวะ
คนคนนั้นต้อง
คนคนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอให้เธอนั้นรักกันรักแล้วไม่มีวันจะกด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวันอุ้ยพยายามพยายามจ้า
ท่องเนื้อเพลงนี้ได้เลยท่องได้แทนแล้ว
อืม